สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวศรีพี่น้อง อู้ พี่น้องได้เมนูน้ำตกหมูแซ่บๆพี่น้อง อันนี้สิเป็นได้ผัก มีกะหล่ำ มีบักถั่ว มีบักแตง มีลูกโดดพร้อม โอ้ มามาพี่น้องมาแซ่บๆกันกินข้าวแลงกันมื้อนี้ก็ฝากจักหน่อยเด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวศรีนะครับ ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องที่คอยติดตามรับชมบ่าวศรีคอยให้กำลังใจบ่าวศรีตลอดมา ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ ก็สวัสดีคนที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ มามา บ่ต้องเว้าหลายอย่าห่างดอกพี่น้อง ข้าวเหนียว ลูกลูกลูกข้าวเหนียวพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ซื้อข้าวเหนียวมาสิบบาทพี่น้องว่าพอกินบ่ โอ้พี่น้องเฮ็ดน้ำตกเขาก็แล้วแซ่บกันอืม คำใหญ่ๆ อืม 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 คนยังไงกับพี่น้อง ป๊าบ อืม อืม เอาไว้คือพี่น้องมันจะกินง่าย ให้พี่น้องนุ่มดีครับ อืมบาซีเดียงพี่น้องคือหมูมาโลนึง เอาไปใส่หม้อทอดเลยน้ำมันแล้วก็ เอามาหั่นแล้วก็มาเฮ็ดน้ำตก อืม อืม บ่ได้กินเดือนแล้วพี่น้องน้ำตก ปกติอยู่บ้านแม่กินกินดูดู ซื้อหมูติดมันมาพี่น้องให้กินจั่งแซ่บอืม อืม อืม เขาหายพี่น้อง แซ่บอยู่ ให้กินเองเนาะ ให้กินหยังก็แซ่บกินเอง ก็คือเขาจักแซ่บบ่แซ่บ เรากินเองเราได้ปรุงเองนะพี่น้องก็แซ่บ เนื้อหมูเน้นติดมัน อืม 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 ถ้าน้ำตกมันต้องหั่นตอนใหญ่ๆพี่น้องมันแซ่บ <coughs> หั่นตอนใหญ่มันสิเห็น เป็นตอนแบบ หั่นตอนน้อยหลายบ่แซ่บ บ่าวศรีมักแบบมันหลายๆพี่น้อง บ่ใส่หม้อทอดเลยน้ำมันนึกว่าสิบ่ได้พี่น้องได้เลย เยิ้มๆจักหน่อย นุ่มๆเพิ่นนุ่มๆพี่น้อง อืม อืม อืมจบ อืม พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะพี่น้องมากินเอามากินกินพร้อมกันกับบ่าวศรีเด้อ กินไปพร้อมกัน อืม ป๊าดโถกระโดดไปคำหนึ่ง อืม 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 ถ้าบ่าวศรีได้โดดในมือเนี่ยพี่น้องคือสุดยอด คือแซ่บ <coughs> ไปอยากเห็นไปอยากเห็นเมนูหยังก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคือเก่าเด้อพี่น้อง คอมเมนต์มาบ่าวศรีอ่านทุกคอมเมนต์ล่ะ เผ็ดๆจักหน่อย โอ้ เข้าท่า อืม อืม มื้อนี้เลิกงานเร็วพี่น้อง มีเวลาเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่ง เลิกตั้งแต่หกโมงแลง จนเป็นทุ่มหนึ่ง อืม กว่าได้กินพี่น้อง มันคือบ่จั่งบ่คือจั่งย่างหมูแบบเตาถ่านเนาะพี่น้อง ย่างหม้อทอดไร้น้ำมันมันใช้เวลาจักหน่อย อืม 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 ป๊าด นุ่ม อืม มันหลายเนาะ <coughs> ซื้อหมูแบบติดมันมากิโลละร้อยแปดสิบบาทเนาะ บอกเขาเจ้าหั่นให้พร้อม เอาแบบติดมัน อืม ได้หลายพี่น้อง ก้อยกับน้ำตกอีกเกือบ <coughs> เกือบเป็นโลพู้นล่ะ ประมาณเจ็ดแปดขีด เหลือไว้น้อยหนึ่งซื้อมาโลหนึ่ง อืม จงไว้ไปกินหม้องเฮ็ดงานนำพี่น้อง เดี๋ยวกินยามเที่ยง เอาจากก้อยเอาไว้จะเฮ็ดยามมื้อเช้า อืม อืม โอ้ เข้าท่า มีหยังมาฝากมาต้อนพี่น้อง มีแต่แนวกินแซ่บๆแล้วมาฝากมาต้อนพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ทางไกลทางไกล อืม อืม ได้กินโดนดีเด้อพี่น้อง เป็นปีอะปีสองปีก็ว่าได้ น้ำตกนี่ เป็นเมนูง่ายๆแต่บ่ได้กินจักเทื่อ โอ้ อืม อืม <coughs> พี่น้องทางบ้านกินข้าวแลงกับหยังน้อพี่น้อง คักเมนูครับพี่น้องคิดเมนูบอกเดี๋ยวพี่น้อง น้ำตกหมูแซ่บ กินสักสี่สิบห้าสิบบาทก็อิ่มแล้วพี่น้อง อยู่บ้านเราเนาะ กินกับหน่อยๆกินของหลายๆแล้วก็เม็กหน่อยแม่บ่าวศรีบอกครับเนี่ยกินกับหน่อยๆกินของหลายๆเนี่ยอิ่มพี่น้อง บ้านบ่าวศรีบ่ค่อยมีเงินแต่ก่อน มื้อนี้ก็บ่ค่อยมีดอก พอดีอยู่ได้กินพี่น้อง อืม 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 ให้เป็นแต่เนื้อเลยมันสิเป็นจั่งใดอะ แข็งๆจักหน่อย แต่มีมันจักหน่อยที่นุ่มๆ มันแทรกก็ได้ อืม ถ้าเป็นเนื้อเขาสิว่าเนื้อเสือนะพี่น้อง ถ้าเป็นหมูเขาสิว่าติดมัน เออคนละอย่าง อืม อืม อืมก็สิแล้วแลงบ่พี่น้องมื้อนี้ อืม ขอไปสิบบาทพี่น้อง อิ่มแอ้งแป้ง ขออนุญาตกินน้ำจักหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้ คัก <coughs> กะพี่พี่น้องอยากให้เฮ็ดเมนูหยังก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้พี่น้องกะคอมเมนต์มาบ่าวศรีอ่านทุกคอมเมนต์ล่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่รับชมจนจบเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักคลิปแบบนี้ก็แชร์ไปทาง Facebook แชร์ทางไปทาง TikTok ก็ได้พี่น้องกะ มื้อนี้บ่าวศรีคงสิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ